เลี้ยงสวยๆนะ หันมายิ้มหวานให้กล้วยหน่อย ยิ้มเอ้ยย่าเก่งมากโอเค
เอาหลอดมาวางตรงนี้แล้วค่ะ
ได้เลยได้เลย หลอดวางได้เลย
เฮ้ยเอาหลอดใส่กระเป๋า <laughs> หลอดเกะกะ
Baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark doo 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 baby shark. Mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 mommy shark doo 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 doo.